เจริญพรท่านผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านวันนี้ มีท่านใดจะสอบถามปัญหาธรรมะหรือว่า หรือว่ามีหัวข้อธรรมใดที่ต้องการสนทนาก็เชิญนะ
อาจารย์วันนี้มีคำถามหนึ่งคำถามครับกับหัวข้อธรรมหนึ่งข้อครับ อาจารย์คำถามแรกครับ มาจากเพื่อนสมาชิกครับบอกว่าการ รัก รักษาศีลของแต่ละ กลุ่มคนเนี่ยมีผลต่อ การนั่งสมาธิไหมอย่างเช่นฆราวาสเนี่ยถือศีลห้านะฮะอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในในวัดเขตในถือศีลแปด พระภิกษุเนี่ยถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะถามว่า มีผลต่อการปฏิบัติธรรมไหมครับผม หรือการทำสมาธิครับ
อืม นะอย่า อืม มีอย่างมากเลยนะอืม อืม เอ่อความจริงชาวโลก เขาไม่รู้จักศีลนะ อืมเขาไม่รู้จักศีล เขาก็ อืม ก็สามารถทำสมาธิกันได้อืม แต่ถ้าหากรู้จักศีลน่ะก็จะช่วยได้มาก เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าในตัวเรานั้นนะมีดวงธรรม นะภายในดวงธรรมมีดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ดวงศีลนะ เป็นเครื่องมือประจำ กาย ไม่ว่าจะเป็นกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายพรหมกายรูปพรหมกายธรรม ตลอดสิบแปดกายล้วนมี ดวงประจำ เครื่องมือประจำของตัวทั้งสิ้น คือดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ความจริงนะศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะทั้ง ทั้งห้าเนี่ย ถูกนะ เก็บถูกเก็บไว้ในดวงธรรม พระไตรปิฎกมีก็มีกล่าวถึงนะกล่าวถึงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนี้ เช่นเดียวกัน ดวงศีลนะ ซึ่งมีอยู่ในกลางดวงธรรมเนี่ย เมื่อ ใช้เป็นเครื่องมือนะที่ใช้ ในการ ปรับปรุงการแก้ธาตุธรรมให้สะอาดบริสุทธิ์ โดยการ สมาทานศีลรักษาศีล แต่ถ้าหากว่า บุคคล คนที่เขาไม่รู้จักพุทธศาสนานะ อย่าลืมว่าไอ้ไอ้ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเนี่ย เป็นมันเป็นสากลนะ มีทุกทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ แม้ว่าเขาจะนับถือพุทธศาสนาหรือไม่นับไม่ได้นับถือหรือไม่เขาไม่มีศาสนาก็ตาม เขาก็มีดวงศีลสมาธิปัญญา เหมือนกันหมด ดังนั้นเองนะ เพียงแค่เขามี เห็นว่ามีเจตนาว่าเออ เรานี่ ไม่ควร ไม่ควรฆ่าสัตว์ ไม่ควร ลักทรัพย์ของใคร ไม่ควร ประพฤติผิดในกาม ไม่ควรดื่มเหล้า รวมถึงไม่ควรไม่ควรพูดโกพูดคำ โกหก ไม่ควรดื่มเหล้าอย่างนี้ ให้ความปลอดภัยในห้าสถาน อย่างน้อยห้าสถานอย่างน้อยนะห้าสถานต่อตนเองและผู้อื่น ดวงศีลก็ปรากฏใสสว่างขึ้นมาในกลาง เพราะบุญไหลผ่าน มีเจตนาที่จะ ให้ความปลอดภัย เพราะเห็นว่า สิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านี้ มันเป็นมัน มันเป็นภัย จะปลอดจากภัยก็ต้อง มี สิ่ง ต้องให้ ให้ความคุ้มครอง สิ่งเหล่านี้ ในห้าสถาน อืม เมื่อเป็นอย่างนี้ดวงศีลก็สว่าง ใสสว่างขึ้น เมื่อใสสว่างขึ้น อันเกิดจากบุญที่ไหลผ่าน บุญที่ไหลผ่านเนี่ยเป็นบุญเป็นธรรมธาตุบริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพในการขจัดมลทินเครื่องเศร้าหมอง อัน อัน อ่า ซึ่ง มีอยู่ประจำมิติ มิติที่เราดำรงอยู่ในแต่ละมิตินะ ก็จะมีมลทินอยู่ บุญที่ ไหลผ่านเข้ามาจาก กลางดวงศีลนี่ ก็จะมาชำระมลทินให้เบาบางจนกระทั่งหมดไป พอมลทินหมดไปก็หลุดพ้นจากมิติหนึ่งไปสู่มิติหนึ่งที่ละเอียดกว่า ละเอียดกว่าทุกๆมิตินะมันมีล้วนมีมลทินทั้งสิ้นนะตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ มิติที่เราหลุดพ้นไปสู่มิติที่ละเอียดกว่า มันมีมิตินับชั้นไม่ถ้วนนับอสงไขยไม่ถ้วนนั่นเองการที่เราหลุดพ้น จากมิติหนึ่งไปสู่มิติโดยอาศัยดวงศีลก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา แม้แล้วเราจะมืดมืดกุ้งกุ้งค่ำค่ำรู้บ้าง จะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะ กระบวนการอัตโนมัติภายในนี้ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา ที่ทำความหลุดพ้นให้กับเราอาศัยโดยอาศัย อาศัย ดวงศีลเครื่องมือนี้ทำการหลุดพ้นทีละชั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 ้น นะนำเราไป ไปเก็บนะ เราไปสู่มิติที่ละเอียดกว่า มิติที่ละเอียดกว่า ก็บริสุทธิ์กว่า มลทินประจำมิติก็น้อยกว่า และอีกทั้ง ในแต่ละมิติที่เราหลุดพ้นไป บุญที่ไหลผ่าน ในขณะที่เรา ดำรงอยู่ในระบบกุศลธรรมบุญที่ไหลผ่านก็บุญเป็นบุญที่บริสุทธิ์กว่า ศักดิ์สิทธิ์กว่า สมบัติที่ติดมาในกลางดวงบุญก็ละเอียด ปราณีตละเอียดมาละเอียดปราณีตกว่ามีมูลค่ามากกว่า ผังสำเร็จก็วิจิตรและละเอียดปราณีตกว่า รวมถึงผู้รู้ผู้มีอานุภาพประจำมิติที่คอยจะคอยช่วยเหลือเราก็เป็นผู้รู้กว่าและผู้มีอานุภาพมากกว่านี่ มีสิ่งดีงามมากมายนับไม่ถ้วนอย่างนะ รอคอยอยู่ รอคอยเราอยู่ในมิติที่ละเอียดละเอียด ลึกๆเข้าไปเหล่านั้นนะ ซึ่งเราจำเป็นต้องอาศัย ดวงศีลอันเป็นเครื่องในการกลั่นจิตกลั่นใจ ในการ การขจัดมลทิน อันจะทำให้สัดส่วนของ อกุศลนั้น เบาบางลง ศีลห้านะจะทำ จะช่วยเหลือให้เราให้อกุศลนั้น ลดทอนสัดส่วนของ อกุศลให้เบาบาง มนุษย์ทุกคนนะมีธรรมชาติสามฝ่ายปนเป็นกันทั้งสิ้นบางคนมากบางคนน้อยนะ มีสัดส่วนที่แตกต่างกัน ในสัดส่วนที่แตกต่างกันนั่นเองมีผลต่อชีวิตเรา บุคคลใดมีอกุศลที่มีสัดส่วนมากเขาก็จะถูกอกุศลครอบงำ พยายามจะกดธาตุทำให้ตกต่ำโดยเอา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 โลภะโทสะโมหะให้ประพฤติผิดศีลผิดธรรมนะให้ประพฤติผิดศีลก็จะอาศัยเนี่ยตรงนี้ มากดให้ตกต่ำ ให้ดำมืดไปเรื่อยๆใครที่มีสัดส่วนของอภยกตะมากก็จะไม่สนใจ ในการที่จะให้ความปลอดภัย แก่ใครทั้งนั้นแต่เขาก็ไม่ ทำความเดือดร้อนให้กับใคร นะ พอ เครื่องมือมีนะคือดวงศีลมีอยู่แต่ไม่ใช้นี่นะ ก็ไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์ใดๆแก่เขาเลย นะดวงเครื่องมือคือดวงศีลนะมีอยู่ ประจำของกายมนุษย์แล้ว หากเรา เรียนรู้ที่จะใช้ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ บุญก็จะไหลผ่าน ผ่านดวงศีลก็จะสว่างขึ้นบุญจะไหลบุญไหลผ่านทำให้ดวงศีลสว่างขึ้นนี้ บุญที่ไหลผ่านก็จะมากลั่น ธาตุทำให้สะอาดบริสุทธิ์ทำให้เราหลุดพ้น สมบัติที่ติดมาในกลางดวงบุญเอ่ยฝังสำเร็จเอ่ยรวมถึงผู้รู้ผู้มีอานุภาพมีสิ่งดีงามต่างๆที่ จะเป็น คุณเครื่อง เกื้อกูลประโยชน์ให้เราประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่ได้เพราะเขา ไม่ใส่ใจอภยกตะจะไม่ใส่ใจ ในเรื่อง เกื้อกูลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น แม้ว่าจะไม่เขาจะไม่ไม่เป็นผู้ก่อโทษก็ตาม เสียประโยชน์โดย แต่ถ้าหากว่า ผู้ใดก็ตามมีสัดส่วนของกุศลธรรม สัดส่วนของธรรมชาติอันเป็นกุศล มาก มากกว่าธรรมชาติฝ่ายอื่น กุศล ระบบกุศลธรรมก็จะลงซ้อน แล้วก็จะ ผู้รู้ก็จะชี้นำให้เรานะ ประพฤติให้ดำให้ถูก ดำรงอยู่ใน ในใน ในคุณงามความดีอันเป็นสากล แม้ว่าเขาจะห่างไกลจาก จากศาสนาพุทธก็ตาม แต่ ทำไมแต่ผู้รู้ภายในเขาก็จะชี้นำ ให้เขา ดำรง ตนให้ เป็นผู้ เป็นผู้ชอบธรรม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราไม่ ไม่พูดปดไม่ดื่มสุราทั้งหลายเหล่านี้ ดำรงตน เป็นผู้ให้ความปลอดภัยแก่ตนเองและผู้อื่น ดวงศีลเขาก็สว่างใสสว่างขึ้น ศีลเนี่ยสำคัญที่เจตนา ดูอย่าง นักโทษ ขังเดียว เขา อยู่ในเรือนจำขังเดียว เขาก็ไม่ ไม่อาจฆ่าสัตว์ได้ ไม่อาจลักทรัพย์ได้ไม่อาจประพฤติผิดในกามไม่อาจพูดปดไม่อาจดื่มสุราได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นผู้มีศีล ดวงศีลของเขาก็ไม่ได้สว่างไสวขึ้น การที่จะ ให้ดวงศีลทำงานด้วยต้องมีเจตนา ที่จะ ทำการคุ้มครองดูแล ตนเองและผู้อื่นให้พ้นจากภัย แต่ศีลห้านั้น ช่วยได้ แค่ ลดทอนสัดส่วนให้กำลังของอกุศลนั้นเบาบางให้เขาบงการไม่ได้ เขาจะมาครอบงำและบงการให้ประพฤติให้ปฏิให้ให้ประพฤติผิดในในข้อใดข้อหนึ่งในศีลในในศีลห้าไม่ได้นะ ตรงนี้กำลังเขาก็ถูกลดทอนลง สัดส่วนของ กุศลก็จะเพิ่มขึ้น แต่ศีลแปดเนี่ย จะช่วยเป็นเครื่องมือที่ช่วย ลดทอนทั้งกำลังของ อกุศลและปฏิคตะให้เบาบาง ให้สัดส่วนของฝ่ายกุศลนั้นเพิ่มขึ้น สัดส่วนของกุศลเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าการพอเรามา ความบริสุทธิ์ก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อเราดำรงอยู่ในระบบกุศลธรรมบุญจะไหลผ่านก็บริสุทธิ์ขึ้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากว่าเรารักษาศีลโดย กำหนดรู้ถึงกำหนดถึงความบริสุทธิ์ เพราะเจตนานั้นเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เรา เมื่อสมาทานศีลแล้วกำหนด หมายไว้ที่ความบริสุทธิ์ เช่นเวลาเขาเวลาจะจะตรวจสอบความบริสุทธิ์ก็ตรวจสอบดูข้อที่หนึ่งผิดไหมข้อที่สองสามสี่ห้า ผิดไหมบางด่างพร้อยไหมไม่ผิดไม่ด่างพร้อยก็ อิ่มอกอิ่มใจว่าเราศีลเราบริสุทธิ์ อย่างเงี้ย ศีลแปดก็เหมือนกันนะตรวจสอบทีละข้อทีละข้อนะ นะ ดังในที่บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกเมื่อ พระเจ้าจักรพรรดินะ สมาทานศีลแปด เพื่อจะรองรับสมบัติจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดิก็จะต้องสมาทานอุโบสถศีล หลังจากสมาทานแล้วก็เข้าห้องนะ ปิดประตูลงดานเรียบร้อย แล้วก็นั่งนั่งนอนนอนพิจารณาความบริสุทธิ์แห่งศีลของตนนะ นั่งนั่งนอนนอนพิจารณาความบริสุทธิ์แห่งศีลของตน ข้อที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อ ไม่ด่างพร้อย บริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อยก็ปลื้มอกปลื้มใจ บุญไหลผ่านในกลางความสว่างของความบริสุทธิ์นั้น ที่เล็ก กว่าปลายเข็ม แล้วก็ เป็นจุดสว่างที่เล็กกว่าปลายเข็ม บุญจะไหลผ่านมาตรงนั้นแล้วก็ความบริสุทธิ์ก็จะ ก่อตัว ให้หนาแน่นขึ้น มวลแห่งความบริสุทธิ์ก็จะก่อตัวให้หนาแน่นขึ้น มากเข้ามากเข้ามากเข้าก็แตกตัว รวมตัว นะแตกตัวแผ่ขยาย สุดปลายมือเรากางแขนไปสุดปลายมือ ละออง แห่งความบริสุทธิ์นะ มีการแตกตัวของปรมาณูนะ แผ่รอบตัว ใสสว่าง ไม่อาจเห็นด้วย ดวงตาของกายมนุษย์นะแต่สามารถ เห็นด้วยธรรมจักขุของพระธรรมกาย ดวงใสสว่าง นะของศีลนี่ ของความบริสุทธิ์นี่ นะพอ เมื่อ สิ่งนี้ปรากฏขึ้นเต็มส่วนเมื่อไหร่ ภายในเสียงภายในจะอุทานออกมาเองว่า แต่ก่อนเราต้องรักษาศีลบัดนี้ศีลรักษาเราแล้วไปไหนพร้อมกับ ดวง ใสสว่าง คุ้มครองตลอดเวลา ซึ่ง เราสามตรงนี้แหละที่เราสามารถใช้อาศัย ความบริสุทธิ์แห่งศีลเป็นบาท ในการเจริญภาวนา ขจัดมลทิน คือนิวรณ์ธรรม ให้เบาบางได้ นะ ก็ง่าย ในการเจริญสัมมา สติสัมมาสมาธิพัฒนาไปสู่สัมมาสมาธิ การ กำหนดรู้ ถึงสติณฐานที่ตั้งใดฐานที่ตั้งหนึ่งหมายไว้ ที่ลมหายใจหรือหมายไว้ที่เนื้อตัวหรือหมายไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพียงแค่เราหมายไว้กำหนดไว้ ความบริสุทธิ์ก็จะก่อก็จะบังเกิดแห่งศีลก็จะบังเกิดขึ้น เป็นบาท ในการให้เรานะดำเนินสู่ ปฐมฌาน ได้อย่างง่ายๆ ความสว่างจะค่อยๆปรากฏขึ้น อย่างต่อเนื่อง หรือความสุขจะค่อยๆปรากฏขึ้น อย่างต่อเนื่อง ให้เราได้เกาะได้อาศัย ให้สติได้เกาะได้อาศัย ได้รับรู้และตั้งมั่น วางใจให้ เข้าสู่ ความสมดุล ด้วย เจตสิกที่ชื่อว่าตัตระมัชฌตัตราเจตสิก ซึ่งเจตสิก ดวงนี้ ก็จะเป็นพื้นฐานที่จะให้ช่วยให้เรามี สัมมาสติมีสติที่ตั้งมั่นได้ สติ ดวงนี้ จะมีความละเอียดอ่อน พอเราชำระ อาศัยศีลชำระจนกระทั่งความ บริสุทธิ์แห่งศีลบังเกิดขึ้นก็สาเราก็สามารถรับรู้ได้ถึงเจตสิกดวงนี้ ที่จะทำให้ใจเราอันละเอียดอ่อนของเรานั้นตั้งมั่นได้ ไม่หวั่นไหวไปจากไปกับความยินดียินร้ายทั้งหลาย สมดุลอยู่ได้แล้วก็ตั้งมั่นได้อย่างต่อเนื่อง พัฒนาไปสู่สัมมาสมาธิ ซึ่ง ก็จะทำให้เรา สามารถรับรู้ได้ถึงเจตสิก ของความเบากายเบาใจนะ ความ ละเอียดอ่อนนุ่มนวลละมุนละไม ของกายและของใจความ ใจที่ กายและใจที่ควรแก่การงานนะ ตรงนี้แหละที่จะทำให้ เราสามารถ ดำเนินสู่ การปฏิบัติ แห่งสมาธิได้ก้าวหน้า ทั้งหมดนี้นะ มันเป็นโปรเซสของมันอยู่แล้ว ว่าศีลนั้นเป็นบาทนำไปสู่ สมาธิ สมาธิเป็นบาทนำไปสู่ปัญญาเพราะ เมื่อนิวรณ์ธรรม เบาบางจนหมดไป สิ่งที่วุ่นวายให้ใจสับสนนั้นไม่มีใจสงบตั้งมั่น เข้าถึงผู้รู้ที่ละเอียด ผู้รู้และผู้มีภาพที่ละเอียดกว่า ละเอียดกว่าเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป และผู้รู้ผู้มีผู้รู้ ที่ละเอียดนี่แหละนะ จะเป็นผู้คอยแนะนำสั่งสอนเรา ในให้เราตั้งอยู่ในธรรม อันดีงามทั้งหลาย ชี้นำเราอธิบายเราฟังถึง ความบริสุทธิ์หลุดพ้น จากมลทินทั้งปวง ได้ ซึ่งของ กายมนุษย์ก็ก็ส่วนของกายมนุษย์ ส่วนของกายทิพย์ก็ส่วนของกายทิพย์ส่วนของกายพรหมก็ส่วนของกายพรหม อรูปพรหม หรือกายธรรมโคตภูกายธรรมพระโสดากายธรรมพระ สกิทาคามีกายธรรมพระอนาคามีกายธรรมพระอรหันต์นะล้วนมี ระดับเลเวลของเขา ทั้งศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งจะยังความบริสุทธิ์และก็หลุดพ้นบริสุทธิ์ได้ด้วยอาศัยดวงวิมุตตินะ พัฒนาจากศีลดวงศีลไปสู่ดวงสมาธิ ไปสู่ดวงปัญญานะ ทำให้ ทำให้เรา รับรู้ถึงทุกโทษภัย ของ การดำเนินชีวิต ของมันระดับมนุษย์หรือระดับทิพย์ พรหมอารูปพรหมหรือระดับ ธรรมนะ ก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้ ศีลสมาธิปัญญานะเหล่านี้ ประจำของแต่ละกายจะที่จะช่วยในการให้เราเห็นทุกโทษภัยเพื่อที่จะเรา เพื่อที่เราจะได้ หลุดพ้นถ้าไม่เห็นทุกโทษภัยมันหลุดพ้นไม่ได้ ระดับของมนุษย์ก็ส่วนของมนุษย์เช่นความขี้เกียจขี้ ขี้กลัวขี้ขี้เศร้าขี้หงุดหงิดต่างๆนานานะมลทินทั้งหลายเหล่านี้ต้องอาศัยศีลสมาธิปัญญาของการมนุษย์ ใช้ในการหลุดพ้น ในระดับของการมนุษย์ เมื่อหลุดพ้นแล้วนะ ดวงวิมุตติญาณทัศนะเนี่ย ก็จะนำเรา นะ ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ชีวิตที่น่าอัศจรรย์นะ ด้วยอาศัยดวงวิมุตติญาณทัศนะนี่แหละในการนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเหล่านั้น จนกระทั่ง ที่สุดของกายมนุษย์คือ คือการนำไปสู่กายมนุษย์ละเอียด กายมนุษย์ละเอียดเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญา กว่ากายมนุษย์ หยาบ มี ทั้ง อี คิว และ ไอ คิว ต่างๆนะ เลิศประเสริฐกว่ากายมนุษย์หยาบแม้ความสุข ก็ปราณีตกว่านะ กายมนุษย์หยาบ นะ อย่างที่เราคิดไม่ถึงนะค่ะไม่อาจคิดได้คิดได้ว่า ฉลาดกว่าแค่ไหน นะ อี คิว ทั้ง ไอ คิว ไอ คิว นะและความสุขก็มี เป็นคือเป็นระดับเป็นชั้นๆของกาย มนุษย์ละเอียดนะ ก็ดีกว่ากายมนุษย์หยาบของกายทิพย์ก็ดีกว่ากายมนุษย์ละเอียดอย่างนี้เป็นชั้นๆไป ทั้งหมดนี้ล้วนต้องอาศัย ดวงศีลเป็นพื้นฐาน นะท่านก็ว่าศีลเป็นเบื้องต้น เป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง นะนี่ คงพอเข้าใจบ้างเนาะ มีใคร
ครับผม
มีปัญหาถามตรงส่วนไหนบ้าง ถ้ามีปัญหาก็สอบถามได้นะ บางทีพระอาจารย์ก็ มันมีเยอะนะ มีเยอะแต่เวลาก็มีจำกัดก็อธิบายได้ สังเขปพอสังเขป นะดังนั้นเองถ้าอธิบายแล้วเรารู้สึกงง ก็ก็ ก็ควรจะถาม จะได้ผู้อื่นจะได้เข้าใจ อาจจะได้ชี้แจงเพิ่มเติมให้กระจ่างมากขึ้น
ครับ มีท่านใดจะให้พระอาจารย์ขยายความเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญนะครับ
พอเข้าใจ
ครับ
เก่งมากเลย <laughs> เออ ไม่รู้เก่งหรือง่วง
<laughs> ตอนนี้อาจารย์พอดีเดี๋ยวอีกหัวข้อหนึ่งค่อยสนทนาธรรมวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับพระอาจารย์ครับสามทุ่มแล้วครับ
<laughs> จ้ะ โอเคนะงั้นคงพอสมควรแก่เวลาเนาะมา เรา บูชาพระกันนะ พร้อมกันเลยนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันมีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณอาจารย์ ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้งมีมหาสมบัติอัศจรรย์มันเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ